รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีกลับเข้าสู่ Money Shot นะครับใครน้ำมันยังเต็มอยู่ยังไม่ต้องรีบเติมพรุ่งนี้ทั้งปตท.และก็บางจากปรับลดราคาน้ำมันลงมาทั้งเบนซินและก็ดีเซลถ้ายังพอมีเหลืออยู่เอาไว้เติมพรุ่งนี้นะครับมาถึงช่วงนี้ครับไปพบกับบริษัทที่เป็นแชมป์ผลประกอบการสูงสุดไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ผมหมายถึง FSMART ผมเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัท ฟอร์สมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชนหรือ FSMART คุณสมชัยสูงสว่างให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณสมชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนา
ขอบคุณที่สละเวลากลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณสมชัย
ครับ ยินดีมากครับ
นะก่อนอื่นครับขอแสดงความยินดีด้วยในฐานะที่ ฟอร์สมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทที่มีกำไรสุทธิสูงสุดในไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ ที่ผ่านมาของตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณสมชัยครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โหสวยงามมากนะครับกำไรไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ ของตัว ฟอร์สมาร์ท นะครับกำไรสุทธิเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ครับคุณสมชัยครับ
ครับ ในแง่ของตัวกำไร bottom line อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะครับ
ครับ
ส่วนในแง่ของรายได้สุทธิอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาทครับ
รายได้เจ็ดร้อยกว่าล้านในขณะที่กำไรสุทธิประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านบาทสูงสุดในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับ
ครับ
คุณสมชัยครับเศรษฐกิจก็กำลังอยู่ระหว่างการฟื้นตัวแล้วทำไมถึงได้ทำกำไรได้เยอะขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับคุณสมชัย
ผมว่าเรามีโมเดลธุรกิจที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการที่อำนวยความสะดวกสบายในการใช้บริการเกี่ยวกับ Payment รูปแบบต่างๆ
ครับ
รวมถึงในเรื่องของการเติมเงินโทรศัพท์มือถือ
อืม
แล้วก็มีบริการใหม่ๆคอยเพิ่มเติมหน้าตู้อยู่ทุกๆระยะ แล้วก็นอกจากนั้นเองเราก็มีบริการสะสมแต้ม
อืม
นะครับ ตอบแทนให้กับผู้บริโภค แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็อยู่ที่เรื่องระบบ
ครับ
แล้วก็เรื่องสิ่งที่เราจัดหาให้กับลูกค้าเนี่ยทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายเป็นหลัก
อืม นะผลก็เลยทำให้สามารถทำกำไรได้ สูงสุดนะครับ ถ้าเทียบกับเพื่อนในตลาด
ใช่ครับ
mai สำหรับไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เอาละครับ มาอัปเดตกันหน่อย ครั้งก่อนคุยกันผมจำได้นะ <laughs> คุณสมชัยบอกว่าตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมเนี่ยมีประมาณ
ครับ
เก้าหมื่น กว่าตู้เท่านั้นเอง มาอัปเดตกันหน่อยว่าล่าสุดณขณะนี้ ตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็ในสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ยเรามีตัวเลขอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามพัน ตู้นะครับ
อะไรนะทะลุแสนตู้แล้วเหรอ
ใช่ครับ ทะลุแสนตู้ไปแล้วครับ
โอ้ ครับ
เราทะลุแสนตู้ในสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเกินแสนตู้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วตั้งเป้าปีนี้ไว้สักเท่าไหร่คุณสมชัยครับ
ปีนี้เราคาดหวังว่าตามบัตเจ็ตเราควรจะมีจำนวนตู้อยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ตู้ครับ
อ๋อ แสนสองหมื่นสองพันตู้ณสิ้นปีนี้สิ้นปีหกสิบนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห แสนสองหมื่นสองพันตู้ณสิ้นปีนี้นะครับแต่ทีนี้ครับมีคนเห็นบอกว่าตู้เติมเงินบุญเติมออนไลน์เนี่ยหลังๆเนี่ยหน้าตาแปลกไปก็เลยต้องถามคุณสมชัยเนี่ยว่าตกลงเนี่ยมันหน้าตาเปลี่ยนไปหรือว่ามีหลายเวอร์ชั่นกันแน่คุณสมชัย
เอ่อเรามีตู้ประเภทใหม่ออกมาได้แก่เป็นตู้ vending ที่ขายน้ำกระป๋องครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปัจจุบันเนี่ยตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมมีทั้งหมดกี่เวอร์ชั่นและแต่ละเวอร์ชั่นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับคุณสมชัยอ่า
หลักๆเนี่ยจะมีอยู่สี่ประเภทนะครับ
ครับ
ประเภทแรกนี่ก็จะเป็นตู้สีส้มที่พบเห็นโดยทั่วๆไป
อ่า
นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัส
ครับ
นะครับ ตู้ประเภทที่สองเนี่ยที่เรามีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆถึงพันตู้แล้วเนี่ยก็เป็นตู้ vending
ตู้ vending คือ
ตู้ที่ขายน้ำกระป๋องน้ำขวด
อ๋อ
แต่ว่าหน้าจอของเราก็จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัส ลูกค้าเราก็คือยังสามารถทำรายการได้อย่างปกติ
ครับ
จะเติมโทรศัพท์มือถือจ่ายอะไรก็ตาม
อืม
แล้วก็ซื้อน้ำได้ด้วย
ประเภทนี้มีเป็นพันตู้แล้วเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับ มีเป็นพันตู้ละ
อ่า
ส่วนใหญ่จะอยู่ตามพวกศูนย์การค้า
อ่าอ่า
แล้วก็ตามสถานที่ที่เป็นโรงงาน แล้วก็ที่เป็นชุมชนต่างๆนะครับ
ครับอันนี้เป็นประเภทที่สองนะอ่าขายน้ำกระป๋อง
ครับ
<laughs> อ่าแล้วรูปแบบที่สามเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ เอ่อ รูปแบบที่สามเราเรียกว่าบุญเติมเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ
อืม
ก็คือสามารถใช้ฟังก์ชันอย่างเดิมได้ทุกอย่าง แล้วก็สามารถรับบริการชำระบิลของพวกการไฟฟ้า
อืม
ประปาโทรศัพท์บัตรเครดิต
ครับ
ค่าผ่อนต่างๆได้ด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ซึ่งเอ่ออุปกรณ์ตัวนี้มันก็จะมีตัวสแกนเนอร์กับปรินเตอร์อยู่ด้วย
ครับ
โดยทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะตั้งอยู่ในร้านค้าตามต่างจังหวัด
ไม่น่าผมไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันต้องใช้คน
อ่า
operate เป็นหลักครับ
อ่าอ่าเอ๊ะสีอะไรครับตู้ประเภทสามเนี่ย
เหมือนกันครับ เป็นสี ดี เอ็น เอ ของเราคือเป็นสีส้มอะครับ
อ๋อเน้นสีส้มเป็นหลักเหมือนกันนะครับ
ใช่มันก็จะตั้งอยู่ตามไอ้เคาน์เตอร์ของร้าน สะดวกซื้อตามต่างจังหวัดนะครับ
อ่าแต่ว่าก็ต้องมีคนคอยที่จะ operate มันไว้ด้วยนะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นประเภทที่สามแล้วประเภทที่สี่หน้าตาเป็นยังไงล่ะครับคุณสมชัย
ประเภทที่สี่เนี่ยรูปทรงก็จะคล้ายๆกับตู้ vending นะครับแต่ว่าขายน้ำเป็นลิตร
อ่า ครับ
เราเรียกว่าตู้บุญเติม
อ๋อ
อาร์ โอ
หมายถึงน้ำดื่มใช่ไหม
น้ำดื่มที่ขายเป็นไปกดเป็นลิตรเป็นลิตร แล้วก็ต้องเอาขวดไปรองเนี่ยครับ
ครับ
ตามพวกหอพักตามแหล่งชุมชนต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อ อืมอืม
เพียงแต่ว่าตู้น้ำดื่มของเราก็จะมีบริการฟังก์ชันเติมมือถือใช้บริการอื่นๆของบุญเติมได้ตามปกติด้วย
อ่า
แล้วก็บวกเพิ่มเข้ามาคือขายน้ำดื่มลิตรละหนึ่งบาทครับ
ครับ โอ้โหนะครับอันนี้คือหน้าตาของตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมมีทั้งหมดสี่เวอร์ชั่นด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
อ่ารวมๆแล้วเนี่ยตอนนี้มีแสนกว่าตู้เข้าไปแล้วแล้วก็สิ้นปีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ตู้ณสิ้นปีนี้สิ้นปีหกสิบนะครับคุณสมชัย
ใช่ครับผม
นะครับเอาละครับทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวเข้ามาแล้วก็ดูเหมือนว่ามุมมองที่มีต่อ FSMART เนี่ยยังคงมี question mark อยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นจำได้ว่าตอนนั้นมีข่าวว่า True เนี่ยมีแผนจะเข้าสู่ธุรกิจตู้เติมเงินเหมือนกันได้ข่าวใช่ไหมฮะ
ได้ข่าวครับ
เอ่อว่า True มีแผนจะเข้าสู่ธุรกิจตู้เติมเงินเหมือนกันนะตอนนี้นะเขาเริ่มขยับหรือยังและถ้าเกิดเขาขยับจริงๆเนี่ยทาง Force Smart เนี่ยเตรียมแผนเอาไว้เพื่อจะรับมือกับผลกระทบเรื่องนี้เอาไว้ยังไงบ้างครับคุณสมชัย
ครับเออ True นี่ก็เป็น partner ในส่วนของบริการเติมเงินนะครับ แล้วก็จ่ายบิลที่ตู้บุญเติมของเราเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีมงาน True ก็อัปเดตว่าเนื่องจากว่าทาง True เองก็ประสบปัญหาในเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์
ครับ
ทำให้จำนวนตู้ที่ตั้งทั่วประเทศไทยมีไม่เกินหนึ่งร้อยตู้
อืมอืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เองหลักๆก็จะเอาไปตั้งตาม partner ของทาง True
อืม
นะครับ
ครับ
เพื่อให้ทางลูกค้าได้รู้จักหรือเป็นพวกร้านกาแฟ
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือเนื่องจากระบบซอฟต์แวร์เขายังไม่เสถียรหรือว่ายังทำไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นตู้มันก็ปิดปิดดับดับอยู่นะครับ
อ่าเบื้องต้นเขาจะทำมีอยู่ตอนนี้ประมาณร้อยตู้ใช่ไหมครับของ True
ประมาณแปดสิบกว่าตู้ครับ
อ่าอ่าแล้วถ้าต่อไปเนี่ยเขาลุกมากขึ้นเนี่ยอันนี้เราจะทำยังไงครับเนี่ยคุณสมชัย
เอ่อทางทีมงาน True เองมีมีการแจ้งกับเราว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ต่างจังหวัด
อืม
ในพื้นที่ที่ทางทีมงาน True เองประสบปัญหาเรื่องจุดเติมเงิน
อืม
ในจุดเติมเงินตรงนั้นเป็นจุดเติมเงินที่ทางบุญเติมเองเนี่ยไม่คุ้มค่าในการตั้งจุดคุณภาพ
อืม
ปกติของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นระบบแฟรนไชส์
ครับ
เราพยายาม protect ในเรื่องผลประโยชน์ให้กับแฟรนไชส์
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดคุณภาพของเราคืออย่างต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
อืมอืมอืม
นะครับในหลายๆบริการรวมถึง
ครับ
ค่ายมือถือทุกๆค่ายที่มาใช้บริการหน้าตู้เรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางจุดเนี่ยถ้ามันไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ใช่จุดคุณภาพ
ครับ
ในจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดที่ทาง True เองบางครั้งเขามี traffic อยู่
อืมอืม
และเขาไม่ต้องการเสียโอกาสตรงนั้น
ครับ
เขาก็จะไปตั้งตู้ของเขาตรงนั้นนะครับ
เอ๊ะเบื้องต้นฟังดูแล้วเนี่ยแทบจะไม่ค่อยทับซ้อนกันเท่าไหร่อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณสมชัย
ถูกต้องครับ
อืมอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับเรื่องของธุรกิจตู้เติมเงินของ
ครับ
True ทีนี้มันมีประเด็นเกี่ยวพันผมขอเคลียร์เลยแล้วกันนะครับเรื่องของความเป็นไปได้ที่เซเว่นเนี่ยจะไม่ให้ตู้บุญเติมเนี่ยตั้งตู้หน้าร้านตกลงเป็นยังไง
ครับ
<laughs> เรื่องนี้คุยกันแล้วเคลียร์ไหมครับยังไงครับ
ปัจจุบันเนี่ยทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เองก็จะเติม วัน ทู คอล ในร้านไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าณปัจจุบันเองเนี่ยลูกค้าก็ต้องมาเติม
ครับ
วัน ทู คอล ที่ตู้บุญเติมที่ตั้งอยู่หน้า เซเว่น อีเลฟเว่น
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันรูปแบบผลตอบแทนที่เราให้กับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยผมคิดว่าเราให้เต็มที่
อืม
นะครับแล้วก็มีในแง่ของการให้ส่วนแบ่งในเรื่องของการโฆษณาด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยเราก็ยังเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ตลอดมาหรือแม้กระทั่งปีนี้ที่ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เองต้องการที่จะมีการขยายสาขาอย่างต่ำๆเจ็ดร้อยสาขา
ครับ
ทุกๆเดือนเราก็มีการได้รับจุดใหม่จากทาง เซเว่น อีเลฟเว่น อยู่อย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นดังนั้นจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยตู้ของบุญเติมก็ยังคงตั้งหน้าร้านของเซเว่นได้เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับสุนชัย
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
ยังตั้งหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นได้เหมือนเดิมสำหรับตู้บุญเติมนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เคลียร์นะครับคุณสมชัยนะ
ใช่ครับ ครับเคลียร์ครับ
ไหนๆคุยเรื่องนี้แล้วถามเลยไปถึงเรื่องพันธมิตรค่ายมือถือปัจจุบันเนี่ยเป็นพันธมิตรสำหรับกี่ค่ายแล้วที่สามารถเติมเงินผ่านตู้บุญเติมได้ครับ
ทั้งหมดเรามีทั้งหมดแปดค่ายนะครับ
อ่า
ก็คือมีสามค่ายใหญ่นะครับสองค่ายกลาง
อืม
นะครับแล้วก็อีกสามค่ายเล็กนะครับ
นะได้หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเราก็ถือว่าเป็นตู้ที่สามารถใช้บริการมือถือได้เยอะค่ายที่สุดครับในประเทศไทย
อ่า อ่า อ่าทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง ดี แท็ก และก็ True ได้หมดเลยนะครับ
ครับ My World ของ Cat
อ่า
ที โอ ที Penguin
ครับ
อีกหลายค่ายเลยครับอยู่ในนี้หมดเลย
อ่าก็ครอบคลุมแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ่าสำหรับการเติมเงินมือถือนะครับที่ตู้บุญเติมก็แทบจะครอบคลุมแทบจะทุกเจ้าอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วบริการโอนเงินผ่านธนาคารล่ะตู้บุญเติมก็ทำได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยเราให้บริการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารรวมสองค่ายนะครับค่ายแรกก็เป็นค่ายของธนาคารกรุงไทยนะครับค่ายที่สองก็คือเป็นค่ายของธนาคารกสิกรไทยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยในแง่ของยอดธุรกรรมเนี่ยก็ตกวันละ
ครับ อ่า ครับ
หนึ่ หมื่นสามพัน กว่ารายการต่อวันครับ
อื้อฮืออืมๆๆตอนนี้เนี่ยกับกรุงไทยแล้วก็กสิกรเนี่ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วจะมีแบงก์ไหนตามมาอีกบ้างคุณสมชัยครับ
ก็จะมีอีกแบงก์หนึ่งเป็นค่ายสีม่วงนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็อยู่ในช่วงของการเดินงาน process เพราะเราได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งทางไทยพาณิชย์เองเนี่ยก็จะต้องดำเนินเรื่องในการแต่งตั้งเราให้เป็น
ครับ
banking agent ตามกระบวนการปกตินะครับ
อา ครับอ่าอยู่ระหว่างดำเนินงานนะครับสำหรับเรื่องของการโอนเงินผ่านธนาคารสำหรับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้ที่ทำอยู่ก็เป็นของแบงก์กรุงไทยแล้วก็แบงก์กสิกรส่วนแบงก์ไทยพาณิชย์เนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินงานนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วคิดว่าจะมีแบงก์อื่นๆที่เหลือตามมาด้วยไหมครับคุณสมชัย
เราก็มีการคุยกับแบงก์อื่นด้วยนะครับ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยต้องรอ process ของธนาคารพวกนั้นในการอนุมัติมาก่อนนะครับ
อ่า
ลำดับถัดไปคงเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ เพราะว่า
ครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยทางบอร์ดได้มีการ approve มาแล้ว
อ่าดีครับดีครับเอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้คุณสมชัยเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังอีกสักหน่อยนะครับเรื่องของตัว FSMART Service จำกัดมหาชนเนี่ยโมเดลธุรกิจ Digital Retail Channel เนี่ยในความหมายของทาง FSMART เนี่ยหมายถึงอะไรและครอบคลุมแค่ไหนยังไงบ้างพอจะขยายให้เราฟังอีกสักหน่อยได้ไหมครับคุณสมชัย
แนวทางดังกล่าวเป็นแนวทางที่เราตั้งขึ้นมานะครับ
อืม
เพื่อที่จะสร้างธุรกิจให้เกิดการเจริญเติบโต
อืม
แล้วก็ต่อยอดได้อย่างยั่งยืน
ครับ
โดยที่เราวางทิศทางเอาไว้ว่าเราควรจะต้องมีบริการที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง ที่จะทำให้เราสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
อืม
นะครับ อย่างบริการแรกเนี่ยเราก็จะอิงเข้าไปกับอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงิน การซื้อแพ็กเกจนะครับ
อืม
ส่วนที่สองก็คือเป็นบริการ top up ประเภทอื่นๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินนะครับ
อืม
การดูดวง
ครับ
นะครับ หรือว่าในแง่ของการเติม e-wallet
อืม
นะครับ vending
อืม
ตัวชั่งน้ำหนัก
ครับ
พวกนี้ครับก็จะเป็นลักษณะบริการประเภทที่สองนะครับ
อา
บริการที่สามคือเป็นประเภทการจ่ายบิล
อืมอืม
นะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของบิลของค่ายโทรศัพท์ต่างๆ
ครับ
บิลของอินเทอร์เน็ต บิลของ True Vision แล้วก็อีกหน่อยก็จะมีบิลประเภทอื่นๆตามมานะครับ
อืม
อันที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของค่าโฆษณา
ครับ
นะครับ อันที่ห้าก็คือเป็นในเรื่องของธุรกิจทางด้าน e-commerce
อื้อฮืออืมๆ
นะครับ ซึ่งในส่วนของหนึ่ง สอง สามเนี่ย
ครับ
เราเนี่ยเดินไปอย่างเข้มข้นนะครับ
อา
ก็คงต้องคอยติดตามดูว่าจะมีบริการอะไรใหม่ๆหน้าตู้นะครับ
ครับ
ส่วนบริการที่สี่กับบริการที่ห้าเนี่ยจิ๊กซอว์ของเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วต่อยอดได้ดียิ่งขึ้น
นะ ครับ
เมื่อเรา implement ระบบ B Wallet ที่เป็น
อืม
e-money บนสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
นะครับ ก็จะช่วยทำให้ขาที่สี่กับขาที่ห้า
อา ครับ
เดินได้อย่างเต็มตัว
ขอตัวอย่างหน่อยได้ไหม ถ้าเกิดว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซเนี่ยบนตู้เติมเงินบุญเติมเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง ขอตัวอย่างคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับคุณสมชัย
ครับ คือเนื่องจากเรามี e-wallet ซึ่งเป็นใบอนุญาตคหกที่เราได้รับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
อา
มันก็จะเป็นแอปพลิเคชันอยู่บนโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราทำอ่ะยกตัวอย่างใกล้ตัวที่สุดเนี่ยตู้ vending ของเรา
อืม
นะครับ แทนที่ลูกค้าจะใช้เหรียญในการหยอดเข้าไป
อา
ลูกค้าเพียงแค่กดรายการที่จะซื้อมันจะโชว์ คิว อาร์ code ขึ้นมา
ครับ
เราก็เพียงแค่เอากล้องของเราที่หน้าสมาร์ทโฟนไปจ่อเข้าไป
อืม
มันก็จะยิงโค้ด
ครับ
แล้วมันก็จะใส่ให้เรายืนยันว่าเราจะหักเงินจากในกระเป๋าเราหรือเปล่า
อืม อื
นะครับ ตรงนี้เราก็มองว่ามันก็คือรูปแบบหนึ่งของ
อๆๆๆๆ
e-commerce
ครับ อา
นอกเหนือจากการที่สังคมของคนไทยที่นิยมซื้อของทางเว็บไซต์มากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็ช่องทางหนึ่งก็คือซื้อโดยผ่านทาง mobile
อา
นะครับ ซึ่งเราเองเราก็ต้องมีการพูดคุยกับทางเว็บไซต์ต่างๆ
ครับ
เพื่อเอา B Wallet ของของเราเนี่ยเป็นตัวหนึ่งในการไปจ่ายซื้อของ
อืม อือๆๆๆๆๆ
นะครับเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยรูปแบบของการจ่ายเงินเนี่ยบางคนยังห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการ security
อา เรียกว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย
เรื่องของการ ใช่ถูกต้อง
อา อืม
เพราะฉะนั้นในแง่ของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
มันจะควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ดีกว่าบัตรเครดิต
อา ต่อไปจะควบคุมได้ดีกว่าบัตรเครดิตอีกด้วยใช่ไหมในอนาคตข้างหน้านะครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องใช่ครับ
เอ๊ะ ปัจจุบันมีเม็ดเงินเนี่ยที่ผ่านตู้เติมเงินบุญเติมเนี่ยนะครับสักเท่าไหร่นะครับ เห็นตั้งเป้าว่าปีนี้เนี่ยอาจจะทะลุ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทแล้วครับคุณสมชัย
ใช่ครับ
อืม
ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรามียอดเติมเงินผ่านทางหน้าตู้อยู่ที่ แปดพัน ล้านบาทนะครับ
ครับ ไตรมาสหนึ่งนี่ปาเข้าไปเท่าไหร่นะ แปดพัน ล้านเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วทั้งปีตั้งเป้าเท่าไหร่นะครับ
ทั้งปีเราตั้งว่าอย่างน้อยๆต้องถึง สามหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ
โอ้โหนะถ้าทำได้ก็จะต้องเป็น นิวไฮ เลยนะครับคุณสมชัยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับทีนี้มาดูกันหน่อยหลังจากไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ นะครับรายได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านแล้วก็กำไรประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับทีนี้แนวโน้มนะครับผลประกอบการไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่มีโอกาสแค่ไหนที่จะดีต่อเนื่องแล้วก็ตั้งเป้าทั้งปีเอาไว้สักเท่าไหร่ครับคุณสมชัย
ใช่ครับ ถ้าดูในแง่ของไตรมาสหนึ่งนะครับในเรื่องของ net profit margin เนี่ยเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วคือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืม
นะครับในจุดดังกล่าวเนี่ยไตรมาสสองเนี่ยเราวางแผนว่าอย่างน้อยๆเราต้องตั้งตู้ได้ให้ได้ประมาณ เก้าพัน ตู้ขึ้นไป
ครับ
นะครับซึ่งตัวเลข เก้าพัน ตู้เนี่ยมันก็จะเยอะกว่าไตรมาสหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าไตรมาสหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ตู้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากเรามีการควบคุมบริหารจัดการที่ดี
ครับ
ยอดของการเติมเงินในจุดเก่าเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
แล้วก็บวกกับจำนวนฐานที่เพิ่มสูงขึ้นมาอีก
อืม
นะครับทำให้เราเองสามารถทำ new record ขึ้นมา ได้ในทุกๆไตรมาสตั้งแต่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คาดหวังว่าในรูปแบบ business model ของเรานะครับที่เป็น recurring income
ครับ
เราก็ยังคงมีโอกาสที่จะทำ new record ขึ้นไปทุกๆไตรมาสครับ
นี่คือเรื่องของแนวทางที่ได้วางไว้ในการสร้างความเติบโตสำหรับตัว FSMART นะครับ แล้ว
ครับ
ปีนี้นะครับ ทั้งปีเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้แค่ไหนยังไงนะครับ คุณสมชัยครับ ขอชัดๆเลย
ยอดเติมเงินของเราเนี่ยเราคิดว่าอย่างต่ำๆต้อง สามหมื่นสองพัน ล้านนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอดอยู่ที่
ครับ
สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับมันก็จะเป็นอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม อ่า
ซึ่งในแง่ของ bottom line เองเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกัน
ครับ นะ อันนี้คือเป้าที่ตั้งไว้นะครับ แล้วอะไรคือความท้าทายที่รออยู่บ้างสำหรับปีนี้นะครับ ไม่อยากพูดว่าเป็นความเสี่ยง เอาว่าเป็นความท้าทายของ FSMART ในปีนี้ก็แล้วกัน จะมีอะไรที่รอความท้าทายอยู่บ้างครับ
คือเราเองเราก็อยากจะให้ธนาคารพาณิชย์นะครับได้เห็นความสำคัญว่าตู้บุญเติมมาเป็นตู้ที่มันอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยควรจะมาร่วมมือกันนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในการใช้บริการธุรกรรมต่างๆของธนาคารพาณิชย์
อืม อืม
นะครับกับอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดที่เราคิดว่าเราน่าจะช่วยทำให้ลูกค้าเองได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็คือการซื้อประกันอุบัติเหตุ
อืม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 
นะครับผ่านทางระบบออนไลน์
ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการเดินเรื่องเพื่อให้มีบริการที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากบริการประเภทอื่นๆนะครับอย่างเช่นการชำระบิลของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับบิลค่าน้ำค่าไฟต่างๆถ้าสามารถทำให้มาชำระได้ผ่านทางตู้หรือผ่านทางสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชัน
อา ครับ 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 ครับ
ผมก็คิดว่าจะช่วยทำให้ประชาชนคนไทยเองได้รับความสะดวกสบายแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ
อืม ครับ ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ อะไรคือความเสี่ยงที่สร้างความกังวลให้กับคุณสมชัย ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างครับ
คือปัจจุบันเนี่ยเรามีทีมงานแล้วก็มีคณะกรรมการในการบริหารความเสี่ยงนะครับซึ่งเราก็จะดูในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
operation
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งบลงทุน
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งการติดตามพฤติกรรมของลูกค้านะครับ
อืม
ผมคิดว่าปัจจุบันคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับทำให้เราเองเนี่ยรับรู้ในว่าความเสี่ยงในแต่ละจุด
อืม
อยู่ในจุดที่เราสามารถบริหารจัดการได้
ความเสี่ยงที่ว่าจะมีอะไรบ้างลอง
นะครับ
list มาคร่าวๆสักหน่อยได้ไหมครับคุณสมชัย
หลักๆเลยอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นพฤติกรรมของลูกค้า
อืม
นะครับว่าลูกค้าเองยังคงใช้บริการผ่านทางหน้าตู้ไหม
ครับ
นะครับหรืออย่างเช่นของการใช้บริการประเภทอื่นๆ
อืม
นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น รัฐบาลเองพยายามโปรโมทเกี่ยวกับระบบการโอนเงินโดยใช้พร้อมเพย์
ครับ
นะครับเราเองเราก็ต้องดูด้วยว่า
อืม
บริการพร้อมเพย์เนี่ยมีผลยังไงในแง่ของคนใช้นะครับหรือบริการโอนเงินหน้าตู้ของเรายังคงมีการได้รับการเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
อา ครับ อา
นะครับซึ่งเราก็จะคอยตรวจสอบในจุดเหล่านี้ครับ
ครับ อ่า อย่างเช่นเป็นความเสี่ยงจากพฤติกรรมผู้บริโภคนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าหรือน้ำท่วมเนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงของ FSMART ด้วยไหมครับ
ไม่อะครับคือเราจะมีการบริหารจัดการก็คือมีการรื้อถอนตู้
อา อืม
ก่อนที่น้ำจะมาแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ
ครับ
นะครับไอ้ตรงจุดนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการกับมัน
อา ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีเงินกองทุนอยู่ด้วยในแง่ของเงินค่าประกันความเสี่ยงต่างๆ
อืม ครับ หรือความเสี่ยงจากคู่ค้ากลับกลายมาเป็นคู่แข่งเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงด้วยไหมครับคุณสมชัย
คือเราเองเนี่ยเราก็มีการดูแลในเรื่องของตัวแทนของเรานะครับ
อืม
ก็มีการประเมินกันถึงในเรื่องของศักยภาพของตัวแทนของเราแต่จุดหนึ่งที่เป็นจุด ดี เอ็น เอ ของเราก็คือเราสร้างค่านิยมที่เรียกว่าครอบครัวบุญเติมขึ้นมา
ครับ
นะครับซึ่งในจุดดังกล่าวเนี่ยเราสามารถส่งมอบ
อืม
ความมั่งคั่งนะครับ
ครับ
ส่งมอบความยั่งยืนนะครับส่งมอบรายได้ที่ดีให้กับตัวแทนของเรา
ครับ ครับ
นะครับในจุดดังกล่าวผมก็คิดว่าเป็นจุดที่เราสามารถบริหารจัดการได้ดีนะครับ
ครับ ครับ เอาตรงๆนะครับคุณสมชัย สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
True จากพันธมิตรสำคัญกลายมาเป็นคู่แข่งจริงๆเนี่ย ทาง FSMART จะทำยังไงครับเนี่ยคุณสมชัย
คือทูเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามองช่องทางต่างๆเนี่ยเป็นเพื่อนคู่ค้า
อืม
นะครับผมไม่คิดว่าคนคนเดียวสามารถที่จะดูแลทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง
ครับ
เพราะว่าโลกสมัยใหม่คือโลกของความร่วมมือ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจุดดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เป็นจุดที่ผมคิดว่าทูเองมอง
อืม
เพราะว่าทำคนเดียวมันทำแล้วไม่เกิดพลังหรอกครับ
อืม อืม
แล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายมี operation cost ที่ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
เหมือนกับคนที่มองว่าธุรกิจตู้เนี่ยมันทำได้ง่าย
อา
มันมีค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมในแง่ของการเก็บเงิน
อืม
นะครับธุรกรรมในแง่ของการซ่อมบำรุง
ครับ
ธุรกรรมของการบริหารเงินสด
ครับ
ระบบ ไอ ที ที่ต้องมีทั้งระบบหลักระบบสำรอง
ครับ
lease line
อืม
นะครับ
คิดว่ายังไงซะเนี่ยยังเชื่อมั่นว่า True เนี่ยกับทาง FSMART น่าจะเดินไปด้วยกันในลักษณะคู่ค้ามากกว่าจะเป็นคู่แข่งกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าทูเองก็มีเป้าให้เรานะครับ
อืม อ่า
ทูเองก็ต้องการที่จะปรับในแง่ของตัวเลขให้มียอดการเติบโตผ่านทางหน้าตู้บุญเติมมากขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ incentive ที่สูงขึ้น
ครับ
หรือแม้กระทั่งของการนำเสนอบริการใหม่ๆแล้วก็มีการประชุมหารือกันเป็นประจำอยู่ทุกๆระยะ
เอาละครับ ในฐานะกรรมการผู้จัดการ ฟอร์สมาร์ท เซอร์วิส จำกัดมหาชนหรือว่า FSMART นะครับ จะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้น จะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุน เชิญครับ
ผมคิดว่าในแง่ของคณะกรรมการของบริษัทนะครับแล้วก็ทีมงานของบริษัททุกๆท่านนะครับ ก็มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมนะครับที่จะสร้างให้ทาง Forth Smart เองเป็นโมเดลธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
อืม
นะครับแล้วก็มีการบริหารความเสี่ยงที่ดีซึ่งจุดหลักๆเลยคือเราต้องการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นเราพยายามสร้างสินค้าบริการแล้วก็ระบบนิเวศขึ้นมาเอื้ออำนวยให้กับลูกค้าได้รับความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับ
ยังคงเป็น Growth Stock ควบคู่ไปกับ Dividend Stock ไปพร้อมๆกันได้ด้วยไหมครับคุณสมชัย
อันนั้นเป็นจุดยืนของเรานะครับ
อืมต้องการเป็นทั้ง Growth Stock แล้วก็ Dividend Stock ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับคุณสมชัย
ครับผม
เอาละครับก็ขอให้สามารถทำได้ทะลุเป้าตามที่วางไว้ทุกประการแล้วกันนะครับคุณสมชัยครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณสมชัยครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณสมชัยสูงสว่างกรรมการผู้จัดการบริษัท FSMART Service จำกัดมหาชนหรือว่า FSMART เจ้าของตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมในฐานะบริษัทที่เป็นแชมป์ผลประกอบการสูงสุดในไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ ที่ผ่านมาของตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับ เอาละครับปิดท้ายช่วงนี้คุณผู้ฟังครับ Susco Smart Member ยิ่งเติมมากยิ่งได้คะแนนมากไม่จำกัดขั้นต่ำในการเติมเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็สะสมคะแนนได้แล้วนะครับเติมน้ำมันทุกชนิดหนึ่งลิตรรับไปหนึ่งคะแนนสะสมครบห้าร้อยคะแนนแลกส่วนลดน้ำมันห้าสิบบาทสะสมครบ ห้าพัน คะแนนแลกส่วนลด หนึ่งพัน บาทหรือสะสมจนครบ หนึ่งแสน คะแนนรับทองคำแท่งหนักหนึ่งบาทอายุคะแนนสูงสุดได้นานถึงสามปีสะสมคะแนนได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ทุกสาขาซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับเวลาหมดแล้วผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับฝากคำถามผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน